หลายครั้งเราฆ่าความสัมพันธ์ที่สร้างกันมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษด้วยคำพูดที่ทิ่มแทงใจเพียงไม่กี่คำในไม่กี่เสี้ยววินาที โบราณถึงบอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก ฝรั่งใช้คำว่า words cut like a knife คำพูดคมเหมือนมีด เพราะมันบาดใจ ทำร้ายจิตใจเราไม่ต่างจากการทำร้ายร่างกายเลย เจ็บใจบางทีมันอาจจะเจ็บนานกว่าเจ็บกายอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี รักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้ว หรือพัฒนาความรักให้แนบแน่นมากขึ้นไปอีก อย่าลืมหลัก 5 ข้อก่อนที่จะพูดทุกครั้งนะคะ แล้วคำพูดเราจะน่าเชื่อถือ น่าฟัง และน่าทำตามอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เกลาลัดพอดแคสต์เคล็ดลับ How to เกลาที่จะทำให้คุณเป็นตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเดิม เราจะมาแชร์ tips และ How to เพื่อเปิดเส้นทางลัดแต่ไม่ลับของนักเกลาให้หูตาสว่าง bling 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 อย่าลืมกดติดตามช่อง Klaoshow ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณผู้ฟังอยู่กับพี่ผิงผิงวรเกตตั้งสืบกุล ปัจจุบันเป็น CEO บริษัทเกลา365 ที่ทำเพจเกลานิสัยอันตราย รวมทั้งเป็น Co-founder และ CEO ของ WPI องค์กรที่ทำงานกับชาวต่างชาติมากว่า 13 ปีนะคะ นี่เป็น EP 3 แล้วสำหรับ Podcast น้องใหม่อย่างเกาลัดสำหรับผู้ฟังนะคะที่เป็นสายพัฒนาตัวเอง อยากเป็นตัวเองที่ดีขึ้นในทุกวัน สามารถเข้าไปที่ Skill Lane พี่ผิงนะคะมีคอร์ส How to Grow สูตรลับพัฒนาตัวเองด้วย Better Me Models ที่ใช้สอนชาวต่างประเทศมากว่า100ประเทศแล้วนะคะ หรือถ้าสนใจการพัฒนาในรูปแบบอื่นทั้ง Hard Skill Soft Skill ทาง Future Skill ก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลย เช็คที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้พี่ผิงอยากชวนคุยเรื่องการพูด เพราะว่ารู้สึกว่าปัจจุบันคนเราแบบยังไง อยากพูดอะไรก็พูดกันเยอะเลยเนาะ เหมือนจะไม่ค่อยนึกถึงหัวจิตหัวใจคนอื่นเท่าไหร่เลยอะโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ที่มันไวรัลเร็วมากๆ อะไรที่แบบดุเด็ดเผ็ดร้อนเนี่ยจะแบบไวเป็นพิเศษเลยใช่ไหมพี่ผิงเองนะคะ เวลาเจอเรื่องอะไรมาเนี่ยก็จะต้องคอยถามตัวเองเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าเราโดนด่าเนี่ยนะเราจะทำยังไง ระหว่างด่ากลับคือด่ามาด่ากลับไม่โกงแฟร์ๆเลยใช่ไหมแกด่าฉันได้ฉันก็ด่าแกกลับได้หรือเปล่า หรือว่าจะปล่อยให้เขาด่าฝ่ายเดียว เพราะเดี๋ยวเขาก็หยุดไปเอง เหมือนการตีปิงปองเนาะ มันต้องโต้กัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รับก็จบ แปลว่าการทะเลาะจะไม่เกิด ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะสงบนิ่งเป็นน้ำเย็น โอ้โห ฟังแล้วแบบแม่พระ พี่ผิงนี่แบบแม่พระน่าดูเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวๆนะคะ ไม่ได้บอกแบบนั้นนะ คือตัวพี่ผิงเองเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่เป็นแบบแนวผ้าพับไว้อะไรขนาดนั้น เคยมาแล้วเหมือนกันนะคะ เคยด่ากลับมาแล้วค่ะ แถมด่ากลับกับแม่ค้าด้วยนะคะ คิดว่าพี่ผิงแพ้หรือชนะคะ ติ๊กตอก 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 ทายมาเลย ฮะ ใครทายว่าชนะบ้างนะ คิดว่าพี่ผิงมีฤทธิ์เดชขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะแน่นอนนะคะ เราก็ต้องแพ้สิคะ จะเหลือเหรอคะ เพราะว่าเราลืมไปใช่ไหมคะ ว่ามันมีคำว่าแม่ค้าปากตลาด มันมีจริงๆ คือเราไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แบบเหนือกว่ามากอะนะ การกระทำครั้งนั้นเนาะ ก็ทำให้เราได้คิดอะไรเยอะมากเลย แล้วก็บอกตัวเองว่าจะไม่ทำอีกแล้ว <laughs> ได้คิดอะไรนะคะ ก็ลองมาดูใจเรานะตอนนั้น มานั่งคิดทบทวนเนาะ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น ว่าเรารู้สึกยังไง อ๋อ ตอนนั้นเรารู้สึกโกรธมากเลยเนาะ ที่ด่าแพ้ <laughs> ไม่ใช่ คือรู้สึกว่าแบบมันมือสั่นตัวสั่นอะ รู้สึกหัวใจเต้นเร็วอะ รู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเอง เหมือนมีมารมาสิงจิต ทำให้เรารู้สึกสลดใจเนาะ เราไม่น่าไปตอบโต้แบบนั้นน่ะ คือมันเราทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้น หลายครั้งเนี่ยคนเราไม่ได้ใช้เหตุผลในการโต้เถียงเนาะ แต่ว่าเป็นอารมณ์ล้วนๆ แล้วจะไปเอาชนะทำไม เราจะได้อะไร เราลองถามตัวเองเนาะ ศักดิ์ศรีเหรอ อ๋อ ฉันไม่แพ้ใช่ไหม ฉันชนะ ประเด็นคือต้องชนะเหรอ แต่เอ๊ะ เราชนะใจตัวเองจะดีกว่าไหม ดีกว่าไปชนะคนอื่นหรือเปล่านะคะ วันนี้เราก็กลับมาดูตัวเอง รู้สึกอยากอยู่อย่างสงบสุขดีกว่าไหม คำพูดมันก็ดูแบบเรียบง่ายธรรมดา แต่จริงๆแล้วพี่หญิงว่าทำได้ยากเหมือนกันนะคะ ในสังคมปัจจุบันที่มีแต่เรื่องร้อนๆเนาะ ที่กระตุ้นให้เราต้องคิดพูดทำอะไรหลายๆอย่างที่มันขัดกับมโนสำนึกดีชั่วถูกผิดของเราบ่อยๆนะคะ รู้สึกไหมว่าถ้าเกิดว่าใครนะ เคยมีเรื่องแบบนี้นะ เคยเจอเรื่องราวประมาณพี่ผิงนะ <laughs> ลองแชร์กันมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้ พี่ผิงก็อยากเรียนรู้ไปด้วยนะคะว่าท่านผู้ฟังแต่ละท่านเนี่ยมีวิธีการรับมือหรือจัดการกับอารมณ์หรือสถานการณ์ยังไงนะ เพราะแต่ละคนก็อาจจะมีวิถีหรือวิธีของตัวเองเนาะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะสรุปก็คือว่าวันนั้นเนี่ยนะ หลังจากเราไป <laughs> ทะเลาะกับแม่ค้านักด่ากันมาปุ๊บเนี่ย เราก็สัญญากับตัวเองเลยล่ะว่าชีวิตเนี้ยเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นอีกต่อไปอ่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการกระทำของคนที่เหมือนกับมันขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์อ่ะ ถ้าภาษาวัยรุ่นก็ประมาณว่าแบบอ่อนจริงๆเลยอะไรเงี้ย <laughs> แบบเด็กจริงๆเลยนะตอนนั้นเธอ รู้สึกอย่างนั้นนะ พี่หมิงบอกตัวเองแบบนั้นว่าจากนี้ไปถ้าเราจะพูดอะไรเนี่ย เราอยากจะพูดแล้วรู้สึกว่าใจเราสูงขึ้น ใจเราใสขึ้น เรานิ่งขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้เนี่ย เราก็ให้เราพูดเถอะ แต่ถ้ามันกลับกันนะ ก็จงหยุดพูดซะเถอะ เพื่อใครล่ะ อันนี้ก็เพื่อตัวเอง เพื่อใจตัวเอง เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองก็ต้องรู้จักดูแลใจตัวเอง ให้มันไม่เร่าร้อนไปกับเรื่องที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วเราก็ได้เห็นตัวอย่างด้วยนะ ส่วนตัวก็คือได้เห็นตัวอย่างจากครูบาอาจารย์ของเราที่เราเคารพนับถือนะคะ ว่าท่านก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะคะ อย่างหนักหน่วงทีเดียวนะแต่ท่านก็เลือกที่จะนิ่งนะคะ โดยใช้คติธรรมที่ว่าไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไปนะคะ แม้ว่าคำกล่าวหานั้นน่ะจะไม่จริงเนาะ แต่ท่านก็เลือกที่จะนิ่งๆ พี่หญิงก็เข้าใจนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะอธิบายอะไรไปเนี่ยเราต้องดูเนาะว่าการอธิบายเหตุผลตรงนั้นน่ะเราจะทำก็ต่อเมื่อเราเห็นแล้วว่าเขาอยากจะฟังเหตุผลเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะด่า เขาอยากจะว่าเฉยๆ แต่เขาไม่ได้เปิดใจที่จะฟังเราเลย ถ้าเกิดเขาคิดถ้าจะด่าอย่างเดียว คือเปิดแต่ปากอะเนาะ แต่ไม่เปิดหูไม่เปิดใจฟัง อธิบายไปก็ไม่ได้อะไรนะคะ สำนวนไทยก็เลยพูดว่าอะไร พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอธิบายหรอก บางทีมันก็นิ่งๆไปก็ได้ เราเน้นการรักษาตัวรักษาใจของเราดีกว่านะคะ จะไปให้ค่าให้ราคากับคนแบบนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเนาะ เรามันคนละ tribe กัน tribe ก็คือแปลว่าคนละเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะคะปล่อยเขาไปตามทางของเขาค่ะทางใครทางมันนะคะเราคงไม่มาโคจรเจอกันง่ายๆนะคะถ้าเราคิดแบบนี้ก็สบายใจเนาะจบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพูดมาถึงขนาดนี้ข้อแรกเลยนะคะหลักการที่ดีที่สุดก่อนที่จะเริ่ม5ข้อที่เป็นกฎเหล็กก็คือต้องฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าอยากได้ยินสิ่งดีๆนะก็จงพูดเรื่องดีๆแล้วคุณก็จะได้อยู่ท่ามกลางคนดีๆถ้าเราไม่ชอบโดนว่าเนาะก็อย่าไปว่าใครเขาเสียหายๆหยาบๆคายๆแล้วเราก็จะได้ความเคารพกลับมาเป็นเกราะคุ้มกันตัวของเราเช่นกันนะคะหรือถ้าเราอยากได้ความจริงก็จงพูดความจริงเสมอแล้วเราจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นคนน่าเชื่อถือนะคะซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้นะว่าเคล็ดลับการเอาใจเขาไปใส่ใจเราเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงได้บ้างนะคะให้ไปติดตามคลิปที่แล้วนะก็คือคลิปที่ชื่อว่ารู้สิ่งนี้แล้วจะไม่มีเรื่องกับใครอีกนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ได้ยินมาเนาะว่าเอ้ย empathy มันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันเหมาะกับการเป็นผู้นำด้วยนะมันต้องเอามาใช้สิแต่ว่าใช้ยังไงอะ step ในการเริ่มมี empathy เนี่ยทำยังไงนะคะลองไปฟังคลิปนี้ได้นะคะนอกจากเราควรจะมี mindset เรื่องการเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วนะคะก่อนจะพูดอะไรเรายังต้องคำนึงถึงกฎ5ข้อนี้ด้วยนะเพื่อให้เราเนี่ยพูดได้ปังน่าฟังกว่าเดิมไม่ใช่แปลว่าเราต้องพูดเก่งแต่เราสามารถพูดได้ดีด้วยการใช้หลัก5ข้อนี้นะคะเพราะมันจะโดนใจอ่ะมันจะเข้าไปในใจเลยมันจะรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมนะคะลืมแม้กระทั่งถ้าเราต้องการที่จะแนะนำตักเตือนอะไรใครนะคะมันก็จะไม่ไปสะเทือนใจเขาอะแต่กลับจะทำให้เขาได้รับประโยชน์จริงๆแล้วเราก็จะเป็นที่ชื่นชอบด้วยนะคะซึ่งหลักการเบื้องต้น5อย่างเนี่ยนะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องพื้นๆใช้กับคนในครอบครัวการสื่อสารกับเพื่อนกับแฟนไปจนถึงการพูดในวงธุรกิจเพื่อมัดใจลูกค้าเพื่อเจรจาต่อรองได้หมดเลยนะคะซึ่งถ้าเรามีหลัก5ข้อเนี้ยเราก็จะสามารถต่อยอดเทคนิคการพูดอื่นๆได้ไม่ยากนะคะแต่ถ้าเราขาดหลัก5ข้อนี้นะมันก็ยากที่จะไปต่อเรามาดูกันว่ามีอะไรเนาะอันที่1นะคะคือพูดความจริงไม่โกหกหลอกลวงหรือบิดเบือนความจริงเราก็ชอบความจริงกันใช่ไหมคะหรือว่าเราชอบโดนหลอกกัน ใครชอบโดนหลอกบ้างไม่น่ามีเนาะเราก็ชอบความจริงกันนั่นแหละแต่ว่าทำไมเราชอบไปหลอกคนอื่น แล้วเราก็ให้เหตุผลสวยหรูกับตัวเองแก้เขินว่าอะไรทำเพื่อให้เขาสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เขาคิดมากเฮ้ยเราคิดว่าเขาจะสบายใจจริงๆใช่ปะถ้าเกิดเขารู้ว่าเราอะโกหกแม้จะเจตนาดีเอ๊ะแล้วเราต้องโกหกซ้ำต่อๆกันไปอีกนานไหม แล้วเมื่อเขารู้ความจริงแล้วเขาจะยังเชื่อใจเราได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าเราก็อาจจะโกหกเพื่อเขาอีกในเรื่องอื่นๆได้อีกไหมแล้วสรุปแล้วว่าอะไรคือความจริงอะไรคือเรื่องโกหกกันแน่แล้วถ้าเกิดวันนึงเราเกิดพูดความจริงขึ้นมาล่ะเขาจะเชื่อไหมหรือเขาจะคิดว่าเราหลอกเขาอีกเห็นไหมคะพอเรามาคิดแบบนี้เนาะคิดเยอะขึ้นนะมันก็จะมี consequence หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะว่าเฮ้ยมันจะมีผลตามมาขนาดนี้เลยเหรอบางทีเราอาจจะคิดแค่ว่าเฮ้ยเราจะแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าบางอย่างไม่ได้คิดให้รอบคอบแต่สุดท้ายอาจจะต้องมาปวดหัว ไม่รู้จบก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกพูดแต่ความจริงจะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะคนที่พูดแต่เรื่องสัตย์จริงเป็นประจำนะ มันจะทำให้คำพูดของเขาอะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ พูดง่ายว่าอะไรที่มันออกจากปากคนคนนี้นะ เชื่อได้ 100% ถ้าเป็นแบบนี้ได้ดีไหมคะ และใครคิดว่าตัวเองมี character แบบนี้นะคะ ลองแชร์กันมานะคะว่า เอ๊ะ เราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เอ้ย หรือว่าทำไมฉันเป็นคนที่แบบพูดอะไรเราไม่ค่อยมีคนฟังเลย ไม่เห็นมีคนเชื่อเลย เอ๊ะ ไม่ค่อยมีคนอยากทำตามเลย เอ๊ะ ยังไง อะไรวะ นะคะ ลองแชร์มาได้นะคะ ใต้คลิปนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าใช่ ใครที่คิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจทีมงานของเรานะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้กว้างและไกลที่สุดเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เซนซิทีฟ อยู่เนาะ เรื่อง white lie เนี่ย ก็คือการพูดโกหกเพื่อให้คนสบายใจ หรือจะเรียกว่าความเท็จสีขาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ คือพี่หญิงรู้สึกว่าอันนี้บางทีมันก็อาจจะเกิดกับคนที่ชอบคิดว่าเราอะทำเพื่อเขา แต่ถ้าเราลองกลับมาถามตัวเองดีๆนะ ต้องถามตัวเองอย่างสัตย์ซื่อจริงๆอะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับความจริงได้ไหม เวลามีใครมาบอกความจริงเนี่ย สมมติเธอบอกว่าเธอเนี่ยมันอ้วนดำล่ำเตี้ย เป็นยังไงคะ โกรธไหม อันนี้ก็ต้องโกรธแน่ๆนะ มันแรงไปหน่อยนึงนะ ใช่ปะ มันแรงไป เอาเป็นว่างี้ เอาแค่แบบ เฮ้ย เธอเนี่ยแบบสะโพกใหญ่มาก อะไรเงี้ย เฮ้ย เราคิดว่าไง ไม่ สะโพกฉันน่ะใหญ่พอดี กำลังสวย สมส่วนเลย คือถ้าเรามีพื้นฐานนะ ชอบหลอกตัวเองเป็นประจำนะ แบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ เราอาจจะชอบคิดแทนคนอื่น ว่าเขาก็ชอบเรื่องไม่จริงเหมือนกัน เขาก็ชอบโดนหลอกเหมือนเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ แต่มันก็ทำให้เราอะเลือกที่จะไม่บอกความจริงเขา โดยไปตัดสินบนพื้นฐานความคิดของเรา ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย เราเองอะควรฝึกยอมรับความจริงบ่อยๆมากกว่า ยอมรับมันให้ได้อะ แต่ว่าก็ไปจับแง่ดีอะจากสิ่งนั้นแทน เช่น สมมุติว่าเราเป็นโรคร้ายแรง เราอยากรู้ความจริงไหมว่าเราเป็น หรือเราอยากให้คนใกล้ชิดปิดบังเรา อันนี้ส่วนตัวนะคะ ความคิดส่วนตัวเลย พี่ผิงเองเนี่ย ถ้าพี่ผิงเลือกได้นะ พี่ผิงก็เลือกที่จะรู้ความจริงอะ เพราะว่า ก็รู้นะว่ามันจะสะเทือนใจเนาะ รู้ว่ามันก็ยอมรับได้ยาก แต่คิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเตรียมรับมือกับมันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และเป็นประโยชน์กับตัวเรากับคนรอบข้างมากกว่านะคะ เพราะว่าเราจะได้หันมาดูแลตัวเองแบบใหม่เนาะ ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรอีกหลายๆอย่าง ก็ยอมรับว่าแน่นอนอาจจะต้องทุกข์เนาะ เสียใจเศร้าใจหมดกำลังใจอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆเนาะ แต่ถ้าเราสามารถฮึดสู้ได้นะ ก้าวข้ามมันได้นะ อยู่กับมันได้นะ พี่ผิงเชื่อมั่นว่าคนแบบเนี้ยจะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็ไม่ต้องหลอกตัวเองไปจนวันตายนะคะ เป็นคนที่กล้าเผชิญความจริง ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ข้อ2นะ ก็คือต้องพูดสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ คือนอกจากทั้งจริงแล้วก็ต้องมีประโยชน์ด้วย เพราะว่าถ้ามันจริงแต่ไม่มีประโยชน์กับคนฟังนะ รู้ไปไม่เกิดประโยชน์ บางทีอาจจะซ้ำร้ายเกิดโทษเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะคะ คือพูดให้ปังเนี่ย มันต้องได้ประโยชน์ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง คือถ้ายังไม่ได้ประโยชน์ก็ยังไว้ก่อนก็ได้นะคะ แตะเบรกก่อน ตั้งสติก่อนพูดตลอดเลยนะคะ เพราะว่าพูดไปแล้วมันเอากลับมาคืนไม่ได้เนาะ เหมือนน้ำอะที่มันไหลไปแล้วไม่ย้อนกลับนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเลยใช้ว่า river of no return คือมันไหลแล้วมันไม่ย้อนกลับ คำพูดที่มันออกไปจากปากเราแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ สมมุตินะว่าเราอาจจะรู้นะว่าน้องเราเคยขโมยเงินแม่นะตอนเด็กๆแต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปนานแล้วเนาะแล้วน้องเราก็ไม่ได้ทำอีกไม่เคยทำอีกแต่ถ้าเรามาบอกแม่นะตอนนี้นะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะแต่เรารู้จักแม่เราดีแม่เราจะแบบเสียความรู้สึกกับน้องแบบเสีย trust กับน้องทั้งที่มันเป็นเรื่องที่แบบนานโขมากเลยเนาะเพราะแบบนั้นแปลว่าอะไรเราก็อาจจะไม่ต้องพูดก็ได้ไหมเพราะมันเป็นความจริงเนาะแต่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครไม่ได้เกิดประโยชน์กับแม่เราไม่เกิดประโยชน์กับน้องเราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะข้อ3นะคะก็คือพูดถูกกาลเทศะอันนี้เป็นกาลเทศะในแง่ทั้งเวลาแล้วก็สถานที่หรือสิ่งแวดล้อมเลยนะคะคือถ้าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันจริงมีประโยชน์แล้วก็ต้องถูกกาลด้วยคือจังหวะมันต้องใช่ด้วยไงคือมันเหมาะสมด้วยเวลาและสถานที่แต่ถ้าแบบจริงมีประโยชน์แต่เวลาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งพูดเช่นมันดันเป็นจังหวะที่อีกฝ่ายกำลังทำไมหัวร้อนอยู่เขายังไม่พร้อมรับฟังก็อย่าเพิ่งพูดพูดไปแล้วอาจจะเสียโอกาสด้วยซ้ำไม่ได้แต้มใดๆนะยังเป็นการทำลายบรรยากาศการสนทนาหรือ friendship ความสัมพันธ์ของเราอีกเอาแย่เลยสมมติบอสกำลังหัวเสียกับเลขาเฮ้ยเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับบอสแบบกำลังจะอยากจะรายงานปัญหาขอคำปรึกษาเลยโอ้โหรู้สึกมันด่วนมากเลยก็เป็นเรื่องจริงเนาะไอ้เรื่องปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับบริษัทด้วยนะแต่จังหวะมันไม่ได้ว่ะเรารอให้บอสแบบ calm down นิดนึงไหมสงบลงอีกนิดนึงไหมไม่งั้นนะไอ้ความปรารถนาดีของเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นทำให้เราเดือดร้อนไม่รู้ตัวเคยเป็นไหมคะเราทำเรื่องดีเนาะปรารถนาก็ดีดีเนาะแต่จังหวะนรกมากเลยอันนี้ทำไงคะก็ต้องระวังเราก็ต้องรู้จักเลื่อนเวลาการพูดของเราออกไปรู้จักรอให้เป็นนะคะรอจังหวะที่ใช่คนที่สามารถพูดอะไรแล้วมันถูกกาลเทศะนะสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือสิ่งที่เราพูดเนี่ยจะน่าฟังและเข้าไปในใจเขาได้เรียกว่าโดนใจได้ง่ายแล้วก็ได้มากนะคะมันจะไม่แค่เป็นอารมณ์แบบแค่รับทราบแต่จะเป็นแบบการรับรู้และเข้าใจนะคะส่วนเรื่องกาลเทศะในส่วนของสถานที่นะมันก็จะเป็นเรื่องของที่ว่าเอ๊ะตรงนั้นน่ะมันเหมาะไหมที่จะพูดเรื่องนั้นๆมันจริงละแหละมีประโยชน์และเฮ้ยแต่ ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ควรจะพูดนะสมมติเราจะไปคอมเมนต์ใครสักคนหนึ่งเราควรทำแบบส่วนตัวไหมหรือควรทำต่อหน้าทุกคนเลยการทำต่อหน้ามันก็อาจจะดีในแง่ที่ว่าเราแสดงให้ทุกคนเห็นเนาะว่าเรานี่ก็ฉลาดเนาะรู้ทุกเรื่องเลยเก่งทุกอย่างเลยแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้อีกฝ่ายทำไมอาจจะดูโง่ไงเพราะเราดูฉลาดแล้วใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นทำไมคะมันก็จริงเนาะเป็นประโยชน์แล้วแหละแต่มันไม่ถูกการไงมันไม่ควรเราควรไปทำส่วนตัวกับเขานะรักษาหน้าเขาไว้รักษาเครดิตเขาไว้นะอย่างเงี้ยมันก็เป็นศิลปะอันนึงของการเอาใจเขามาใส่ใจเราไงเพราะว่าเราก็ไม่ชอบให้ใครมาฉีกหน้าเรามาลดเกียรติเรามาลดความน่าเชื่อถือของเราใช่ไหมถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ควรไปทำกับใครเหมือนกันนะคะ ข้อที่4ก็คือพูดอย่างสุภาพไพเราะเราทุกคนชอบคำพูดรื่นหูกันทั้งนั้นแหละจริงไหมคะหรือใครชอบทำไมชอบฟังคำที่มันกระแทกกระทันแดกดัน หยาบคายอะไรอย่างงี้ไหม ไม่เนาะเราก็ชอบฟังคำพูดดีๆนุ่มนวลสุภาพอ่อนหวานเราก็ควรพูดแบบนั้นเช่นกันใช่ไหมคะคือง่ายๆนะถ้าเราชอบโดนด่าหรือชอบคำชม ที่เขาพูดว่าเขาด่าแล้วไม่ด่าตอบว่ายากแล้วนะแต่คนชมแล้วเราไม่ยิ้มเนี่ยยากยิ่งกว่าใช่ไหมมนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหนนะมีธรรมชาติก็คือชอบคำพูดสุภาพอ่อนหวานชอบฟังแบบนี้ทั้งนั้นแหละนะคะแต่แน่นอนนะคะก็ต้องมีความจริงใจด้วยนะไม่ใช่ว่าปากหวานก้นเปรี้ยวนะหรือปากปราศัยน้ำใจเชือดคอวันนี้ก็แบบสุภาษิตมาเต็มเลยนะคะก็ไม่ใช่แบบนั้นนะใช่ปะก็ต้องเป็นความสุภาพไพเราะที่มาจากใจไม่ใช่ว่าเฟกเอาไม่ใช่นะซึ่งทุกวันนี้นะที่เรามีดราม่ากันมากมายเนี่ยก็เพราะไอ้คำพูดนี่แหละที่มันไปสะกิดใจเนาะไปสะดุดใจสมมุติเราไปเรียกใครว่าไอ้นั่นอีนางนี่อะไรเงี้ยได้ไหมมันไม่ได้นะแล้วยิ่งเราออก Public อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความสุภาพเนาะมีการให้เกียรติกันคือการพูดสุภาพมันคือการที่เรากำลังให้เกียรติคนที่เราพูดด้วยอยู่เพราะถ้าเราไม่ให้เกียรติเนี่ยเราก็ใส่กันเต็มอะจัดเต็มถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยนะคะว่าคนที่พูดจาสุภาพมักจะเป็นที่เกรงใจได้รับการให้เกียรตินะคะสรุปเลยเนาะว่าจะพูดอะไรก็ต้องเป็นเรื่องจริงมีประโยชน์ถูกกาลเทศะแล้วก็สุภาพน่าฟังนะคะอย่าลืมนะคะว่าคนที่ชอบคำหยาบชอบด่าทอด้วยคำไม่สุภาพรุนแรงเนี่ยคุณเองเนี่ยกำลังสะสมคลังศัพท์ที่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองนะ มันจะทำให้เป็นการดึงดูดพลังลบอะเข้าสู่ตัวเองไม่รู้ตัวนะคะพลังลบที่ว่ามันก็จะดึงดูด คนลบๆอะเรื่องราวที่มันไม่ดีเข้าหาตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากนะเจอเรื่องพวกนั้นก็จงสร้างพลังบวกสร้างคำพูดบวกๆขึ้นด้วยตัวของเราเองนะคะหลักข้อสุดท้ายก็คือข้อ5พูดด้วยจิตเมตตานะคะคืออะไรก็คือการมีเจตนาที่ดีเนาะเต็มไปด้วยความปรารถนาดีอยากให้เขาได้ดีกระแสแห่งความบริสุทธิ์ใจที่เราส่งออกไปนะมันจะทำให้คำพูดเราเนี่ยมีน้ำหนักน่าฟังน่าทำตามนะก็คือเราไม่มีจิตคิดประทุษร้ายหรืออิจฉาริษยาอาฆาตมาตร้ายอ่ะโดยเฉพาะเวลาที่เราจะแนะนำอะไรใครเนี่ยนะคะอย่าลืมนะใส่ความเมตตาปรารถนาดีเข้าไปนะคะแล้วมันจะทำให้ผู้รับสารเนี่ยนะเขาสัมผัสได้ถึงเจตนาที่ดีของเราจริงๆทำให้แม้ว่าเราจะไม่ได้พูดเก่งหรือมีศิลปะชั้นสูงอะไรมากมายเนาะแต่เราเนี่ยพูดเรื่องจริงมีประโยชน์ถูกการไพเราะแล้วก็มีเจตนาที่ดีแค่นี้นะคะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะเพราะว่าเรากำลังใช้ใจสื่อสารกับใจเอาความจริงใจของเรานี่แหละเป็นตัวตั้งซึ่งเวลาเรามีจิตเมตตาเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักใส่ศิลปะในการพูดเข้าไปนะโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะคือถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานเนาะสมมตินะเราต้องดูแลลูกค้าเนาะเราจะไม่โม้คุณภาพสินค้าเกินควรคือเราเอาตามจริงอะแต่เราอาจจะฉลาดนะในการจับจุดเด่นของสินค้ามาพูดใช่ไหมบอกประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนาะเราก็หาจังหวะการขายที่เหมาะสม และที่สำคัญก็พูดจาดีๆ แล้วก็มีเจตนาอยากให้ลูกค้าได้ของดีจริงๆ แบบนี้นะ ลูกค้าเขาก็สัมผัสได้แน่นอนนะคะ ว่าเราอยากจะให้ของคุณภาพกับเขาใช่ไหม คนเราเนี่ยมักจะชอบซื้อของจากใคร คนที่รู้สึกทำไมคะ พูดถูกใจเนาะ แล้วก็รู้สึกทำไม ไว้ใจเขาด้วยจริงไหมคะ ไหนใครเป็นบ้างนะที่แบบเฮ้ยแม่ค้าออนไลน์คนนี้พูดได้โดนใจจังกดซื้อเลยใช่ไหม หรือเปล่านะ ลองดู ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะมีหลักการพื้นฐาน 5 อย่างนี้อยู่ในใจตลอดนะ เราจะสามารถพัฒนาทักษะการพูดอย่างอื่นได้ง่ายและไวขึ้นนะคะ ถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ ลองไปพิสูจน์กันดูนะคะสำหรับตอนต่อไปอยากฟังเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อช่วยให้สังคมไทยเราลดการบูลลี่ลงด้วยนะคะ ด้วยการใช้หลัก 5 ข้อนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านฟังทุกท่านนะคะ มาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ